วิ่งไปเรื่อยๆเลย
มันอยู่ไหน
ระวังในรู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  นี่เรื่องนี้
มันน็อกหรือยังวะไอตัวที่ผมยิงไล่ลงมา
แต่ว่าข้างในยังไม่น็อกนะข้างในยังไม่น็อก
ตายตัวตายตัวเหลือตัวเดียวละ
โอเคเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวข้างใน
ฮิวเลือดก่อนนะฮิวเลือดก่อน
เฮ้ยคนมาข้างผมคนมาข้างผม
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ยิงยิงยิงบนหัวผมมีตัวนึง
ไม่ลบหลังลงปะเดี๋ยว
ตาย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 
ไป อันนี้นี่นี่
อุ้ย
เจ็บกอแตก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 
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถ
เฮ้ยหลังผมหลังฝั่งมา
เอาเดี๋ยวผมโยนสมองให้ผมโยนสมองให้
ซ้ายก็มีหลังก็มีโอ้เจริญพรแล้ว
ถอยมาถอยมา
โอ้ยหัวแตก
ล้มอีกตัวล้มอีกตัว
เอ้ย
มันอยู่ตรงศพเพื่อน
เห็นกล้องฟังเป็นคน
ตายตัว
หมดแล้วหมดแล้วมั้ง